ขอผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับไม่ได้หรอกนะคะ เฮ้สวัสดีครับเอาอ้าวเขามากันเป็นคู่แฮะ แล้วถ้า แอลไม่มีผู้หญิงลงเรือเลยสักคนเดียวเอ๊ะนั่นใครกันน่ะ ดูพี่ลึกก็กึ๋ยสุดๆเลยอ่ะ แล้วก็สวัสดีครับผมอาซี่นะครับอ้าวสวัสดีค่ะหนุ่มหล่อผู้โชคดีป้าเราไปกันเถอะเนอะ
Huh? Oh.
เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักกับพ่อกับแม่นะเดี๋ยวจะต้องจัดทรงผมก่อนนะเพราะว่าเธอดูธรรมดาธรรมดาเกินไปอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฮพ่อขา อ้าวยินดีต้อนรับนะ
Oh.
มาเข้ามาข้างในสิเจ้านม แม่ขาสวัสดีค่ะ
Oh. Oh.
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณนายโอ้ดอกไม้สวยจังเลยนะคะขอบใจมากนะมันเหมาะเหม่งสำหรับการทำสลัดที่สุดเลยล่ะ ฮัลโหลอาซี่ขา เราออกไปเดินเล่นกันไหมคะครับไปสิครับเอาจานร่อนไปด้วยนะครับ เจ้าขนฟูตัวน้อยของเธอจะได้สนุกสนานไงค่ะเยี่ยมเลยค่ะ ฟูฟองเราจะไปกันแล้วนะเร็วเข้าสิเร็วๆ ฟูฟองไปกันได้แล้วขยับหน่อยสิฟูฟอง นี่ฟูฟองดูนี่สิมีจานร่อนด้วยนะเร็วเข้าเร็วเข้าวิ่งเลยสิ เฮ้นี่ไอ้เจ้าผู้รักน้อมแนมเอาเงินโทรศัพท์แล้วก็เครื่องประดับมาให้หมดมอลลี่ครับไม่ต้องกลัวไปหรอกนะครับผมจะปกป้องคุณเองครับ ครับเข้าใจแล้วครับใคร ได้โปรดครับยกโทษให้ผมด้วยนะครับเราจะไม่ทำอีกแล้วครับก็ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะอ่าฮ่า เห็นไหมล่ะมอลลี่ครับก็ผมบอกแล้วไงว่าผมน่ะจัดการได้ อาซี่ขาคุณคือซุปเปอร์ฮีโร่ของฉันค่ะ
Huh?
คุณขาเราจะนั่งตรงไหนได้ล่ะคะเนี่ยต้องขอโทษทีนะคะคุณลูกค้าเผอิญว่าโต๊ะของเราเต็มหมดแล้วนะคะโอ้ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะอาซี่ฉันคิดแผนการเด็ดๆออกแล้วล่ะ
Oh.
อุ๊ยดูนี่สิโต๊ะตัวนี้น่านั่งมากๆเลยเนอะมานั่งลงก่อนสิฉันจะวาดช็อกโกแลตร้อนๆสำหรับเราสองคนจ้าเฮ้ยบรรยากาศก็ดีๆเนอะว่ามา ว้าวฝันร้ายชัดๆเลยอ่ะ
Oh.
ไม่ เกิดอะไรขึ้นหรอครับจมูกของฉันมีสิวเม็ดยักษ์มันเม็ดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเท่ากับภูเขาเอเวอเรสต์เลยนะคะเนี่ยโอ้ยก็แค่สิวเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรสักหน่อยนี่ครับก็เธอไม่มีสิวนี่ก็พูดได้สิฉันจะต้องซ่อนมันเอาไว้ก่อนอ่ะเรียบร้อยละฉันดูสวยเป๊ะปังเหมือนเดิมแล้วดูสิ
Huh?
นี่คือการปล้นอ้าวขอโทษทีนะครับเพื่อนร่วมงานก็ผมไม่เห็นว่าคุณอยู่ตรงนี้นี่ครับเอาคุณมาก่อนงั้นก็เชิญตามสบายเลยนะครับเครื่องคิดเงินเครื่องนี้เป็นของเธอแล้วล่ะ อ๋อยฉันอยากจะได้ดอกไม้ จ่ายเงินด้วยนะอาซี่ ครับขอบคุณครับไม่ต้องทอนหรอกครับ วู้ฮู้ยูฮูฉันชอบรายการนี้มากๆเลยฉันรักรายการโลกแห่งความพิสดาร <laughs> เอาล่ะครับเอาล่ะได้เวลาแล้วเราจะต้องไปกันแล้วล่ะ ยูฮูอาริบา มาสนุกสนานกันต่อดีกว่า <laughs> รายการใหม่มาแล้วจ้า ตามติดชีวิตครอบครัวพิลึกกุ๊กกุยพิลึกกุ๊กกุย <laughs> อะไรกันล่ะครับเนี่ยมอลลี่เก็บอะไรไว้อยู่ในตู้เย็นเนี่ยฮะนวมชกมวยเนี่ยนะ ที่รักขากินพิซซ่าหน่อยไหมฉันอุ่นให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย อ้ำอ้ำอ้ำค่ะ <laughs> ว้าน่าเบื่อจัง อะผมรู้แล้วเรามาเล่นหมากรุกกันดีกว่าเอาปะ ไม่เอาด้วยหรอก งั้นเกมเศรษฐีล่ะโหมีหวังเราฆ่ากันตายแน่เลย ไม่เล่นด้วยหรอก แล้ว Mortal Kombat ล่ะครับไม่เอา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 ไม่อยากจะเล่นแล้วคุณอยากจะเล่นอะไรล่ะครับแม่นาง Squid Game ค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาช่วยด้วย ไว้ชีวิตผมด้วยครับผมขอออกจากเกมนี้ได้ไหมครับ มอลลี่ครับคุณจะแต่งงานกับผมไหมครับว้าวแต่งแน่นอนสิจ๊ะ
Oh my god.
แหวนพอดีพอดีนิ้วเป๊ะเลยอะฉันรักเธอนะอาซิจ๊ะจ๋า มอลลี่ครับอ๋อ อ้าวว่าไงฉันกำลังกินน้ำชากับเพื่อนๆอยู่น่ะ
Oh. Huh?
กับเพื่อนๆเหรอครับครับงั้นก็ตามสบายเลยนะครับ มามามาพวกเธอนั่งก่อนเลยจ้ะหยิบตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็มาเล่นกันเลย <laughs> อาหารที่คุณสั่งมาแล้วครับทานให้อร่อยนะครับคุณหนูอะไรกันล่ะคะเนี่ยนี่คือช้อนเหรอคะพี่ลึกก็กุ๋ยจังดูสิตักซุปไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
Oh. What?
ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเดี๋ยวช้อนจ๋าเดี๋ยวฉันจะซ่อมแซมเธอเดี๋ยวนี้แหละ เรียบร้อยละ <laughs> ครับบะหมี่ของคุณมาแล้วครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมมีส้อมสำหรับกินบะหมี่โดยเฉพาะครับ เห็นไหมง่ายจะตายไปอ๋องั้นเหรอคะแต่ว่าฉันมีตะเกียบนะ นี่เธอจะติ๊งตองหรือเปล่าเนี่ยฮะ คุณครับขอเงินซื้ออาหารหน่อยครับได้โปรดครับ อาสิขาขอเงินหน่อยสิคะครับก็ได้ครับอีกค่ะ เอาอีกค่ะอ๋อเยี่ยมเลยค่ะโอ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ป่ะๆงั้นเราไปกันเถอะอ้าวนี่มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยแล้วผมล่ะครับ ไปดูอัลบั้มรูปด้วยกันสิคะอาซี่ไปไหมจ๊ะเอ๋พ่อขาแม่ขาอุ๊ยนั่นหนูตอนเด็กๆนี่นาเธอน่ารักมากๆเลยจ้ะตัวเล็กๆน่ารักน่าเอ็นดูเชียวละตอนนี้เราไปเที่ยวเมื่อปีที่แล้วนี่นาอยากจะบอกว่าเราสนุกสนานกันมากๆเลยละ นี่มันอะไรกันคะเนี่ยที่ว่างเหรอนี่เป็นสัญญาณบอกว่า อาซี่นายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราแล้วนะ รูปของเธอติดอยู่ตรงนี้ได้พอดิบพอดีเป๊ะเลยอะอย่างกับที่นี่เป็นที่ของเธอโดยเฉพาะแน่ ฮัลโหลยอโจ้สวัสดีครับที่รักคุณทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองครับผมอยากจะเป็นแบบคุณบ้างลูกไม้ของผมเป็นยังไงบ้างหรอครับดูนี่สิครับดูสิ ว้าวเจ๋งแป้งไปเลยค่ะเอ้ยคุณนี่เก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนยังมีอีกนะครับนี่ไง ว้าวสุดยอดมากๆเลยค่ะอาซี่ฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะคุณคือแฟนที่ดีที่สุดใน3โลกเลยค่ะ ยินดีต้อนรับผู้สมัครเพื่อหาคนรับไปเลี้ยง ต่อไปเป็นเด็กคนไหนดีเนาะ คนนี้หรือว่าคนนั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเค้กหน่อย น้ำตาลไอซิ่ง เค้กสีเขียวเค้กสีแดง ว้าวแบนมาก ขอโทษทีนะจ๊ะทุกๆคนแต่ว่าฉันจะต้องชนะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะ ซูซี่เรามาถ่ายรูปกันเถอะ กรุณาลงนามในสัญญาของเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับเอเจนซี่ชูคิดจำกัดของเรานะคะตอนนี้ลูซี่ลูกสาวของเราอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ นี่เลยนี่เลยนี่ห้องของลูกจ้าทำตัวตามสบายเลยนะลูกรัก เฮนี่สตีฟคุณลืมเด็กคนเก่าไปหรือเปล่าคะเนี่ย เปิดใช้งานโปรแกรมทำความสะอาดสะอ้าน เรามีลูกสาวกันแล้ว เอานี่ผู้คุมมาได้เวลาพอดีพอดีเป๊ะเลยช่วยกำจัดผู้เล่นรายนี้ให้ทีนะแม่ว่าลูกจะต้องชอบที่นี่แน่ๆนี่จากซูซี่จ๋าเราดีใจมากที่รับเลี้ยงลูกนี่ไงห้องของลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะว้าชอบจังเลยมีอะไรอยู่บนรูปภาพครอบครัวน่ะเอ๊ะแปลกจัง นี่ไงเสื้อผ้าชุดใหม่ของฉัน ยิ่งทำภารกิจสำเร็จมากเท่าไหร่ในกระปุกก็ยิ่งมีสกิตเทิลมากขึ้นเท่านั้น นี่ไงนี่ไงห้องเรียนของลูกซูซี่ลูกจะต้องตั้งใจเรียนด้วยนะค่ะบ๊ายบายค่ะ แก้โจทย์ปัญหาบนกระดานได้หรือเปล่าครับเขียนคอมเมนต์คำตอบที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ทุกคนเตรียมตัวสอบกันได้แล้วนะซูซี่คุณมี2สีให้เลือกครับ ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะเล่นเกมอะไรกับอาจารย์ดี อาจารย์ขามาเรามาเล่นกันเถอะถ้าเกิดว่าอาจารย์แพ้หนูได้เกรด A นะคะ เย้หนูชนะ ให้เกรด A บวกหนูได้เลยค่ะ อ๋ออย่าเพิ่งดีใจไปนี่คือเกรดของเธอเธอจะต้องทำงานถึงจะได้เกรดมาครอบครอง อ้ยายซวยแล้วสิเรา ขอโทษทีนะจ๊ะซูซี่เธอไม่ได้เกรด A บวกจ้า ยูนิคอร์นอย่างนั้นเหรอเอาจริงดิในบ้านหลังนี้จะต้องมีของเล่นที่พิเศษพิเศษเท่านั้น อรุณสวัสดิ์จ้า หิวจัง ฉันอยากจะกินอาหารเช้าแล้วเนี่ย เอ๊ะนี่มันอะไรกันหรือ อรุณสวัสดิ์จ้าที่รักจ้าจ๋าโอ้โหพอพ่อใส่หน้ากากแล้วหนูจำไม่ได้เลยค่ะนี่อาหารเช้าของลูกจ้าลูกรักจ้าจ๋า oatmeal เนี่ยนะ หนูไม่กินหรอกค่ะ เอ๊ะทำไงดีเนาะบาทนี่ นี่ไงเก็บอาหารเช้าแบบใหม่ของลูกนะจ๊ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่หนูอิ่มแล้วค่ะ เยี่ยมมากเลยจ้ะซูซี่ ดูสิกระปุกหมูมีขนมเพิ่มขึ้นแล้วอะ ลูกแก้วอย่างนั้นเหรออุ๊ยของโปรดของฉันเลยเหรอ อ๋อลูกรัก พ่อยังจำตอนที่เล่นลูกแก้วได้ดีพ่อมีความสุขมากๆเลยล่ะ 2 ว้าวฉันเดาผิดชีวิตของฉันจบสิ้นแล้วสินะเย้ฉันชนะ <laughs> พ่อขาเล่นลูกแก้วกันดีไหมคะ พ่อว่าลูกออกไปซื้อของดีกว่า น้ำอัดลมกับขนมของพ่อมาแล้วค่ะ ว้าวช่วยพ่อก็ทำให้มีสกิตเทิลเพิ่มขึ้นเหรอคะเนี่ย นี่ไงขนมเสร็จละ กินให้อร่อยนะลูกรักขนมรังผึ้งไม่มีลวดลายเนี่ยนะมันไม่สวยเอาซะเลยหนูไม่อยากกินค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อตัดให้เป็นรูปร่างให้เอง โอ้ดาวเหรอคะชอบจังเลยค่ะพ่อช่วยตัดที่เหลือด้วยได้ไหมคะ เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะลูกรัก เร็วเข้าเธอมีเวลาแค่10 นาทีเองนะ ตัดให้เร็วกว่านี้ค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ ร่มอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่เลวนี่